สองเก้า ยี่สิบเก้า นะครับต้องบอกว่าเลขนี้นะครับเป็นตัวแทนของตัวเลขที่นะครับ ทำให้ชีวิตคุณนั้นมีทั้งความ สบายกายสบายใจมีความราบรื่นมีความสุขความสมหวังและยังนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เลขยี่สิบเก้านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าคุณเกิดมาพร้อมกับความ มีบุญมีบารมีเดิมมาก่อนทำให้วิถีชีวิตคุณนั้นไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะครับฉะนั้นใครที่ใช้เลขยี่สิบเก้าในชีวิตหรือเกิดยี่สิบเก้าเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่ดีในเรื่องของมีบุญเก่าบารมีเก่าทำให้เรานั้นมีความสุขกายสบายใจในใช้ชีวิตอย่างราบรื่นนั่นเอง อ่ะถัดมา สี่สิบเอ็ดอ่า เลขที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นตัวกลับของหนึ่งสี่นะฮะฉะนั้นเลขนี้จะเป็นตัวแทนของการค้าการขายที่ประสบความสำเร็จเลยเลขสี่หนึ่งใครจะทำธุรกิจมีเบอร์มือถือมีเบอร์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขสี่หนึ่งเนี่ยคุณจะทำธุรกิจอะไรการค้าการขายอะไรก็จะประสบความสำเร็จถือว่าเป็นเลขแห่งการค้าที่ดีและมีความสำเร็จในอนาคตนั่นเอง ถัดมา เลขสี่ห้าเนี่ยโอ้โหเป็นเลขแห่งเรียกว่าเทพีแห่งความ เทพีแห่งความ เทพีแห่งความร่ำรวยนะหรือเทพีแห่งโชคลาภการเงินที่ดีการมีสติปัญญาที่สมบูรณ์นะและเลขสี่ห้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างนะครับส่งผลดีในเรื่องธุรกิจการงานและการค้าการขายที่อยู่ทั้งในและต่างประเทศนะ ฉะนั้นใครที่มีเลขสี่ห้าอยู่ในเบอร์มือถือมีเบอร์บ้านเบอร์ทะเบียนเบอร์รถอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่มงคลมากๆนะอีกเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขที่ดีครับเลขนี้ นะครับ